มาครับผมมื้อนี้ได้เมนูอิหยัง
ป่นปลาค่อจ้ะ
ป่นปลาค่อน้อยครับผมแต่กับบ่น้อยหรอกครับพอกินครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอามาเลยใส่มาเลย
ปลากัน
เดี๋ยวตำแก้วกันครับโอ้ยตำพริกก่อนครับ
ต้องเฮ็ดซอยกันจ้ะมื้อนี้
ปลาค่อน้อยครับผม
ข้าวน้อย ผู้หนึ่งเดือกกลางออกผู้หนึ่ง
แต่ว่าต้มใส่น้ำปลาร้าแล้วครับนี่ครับหอมดีครับ มีแต่เฮาก็อีกปรุงเครื่องเลยครับนี่ครับป่นปลาครับ
เอาอีปรุงเครื่อง เดี๋ยวเอากลางออก
กินกับมะเขือขึ้นครับผม
กลางออกดีไปนะ
เอาตำเลย เงาแหลกแล้วครับผม
ผู้หนึ่งแกะผู้หนึ่งตำ
ป่นปลาสองคนมันคือบ่เนี่ย <laughs>
ซอยกันจ้าดึกแล้ว
เบ็ดไปตัวหนึ่งอ่ะ
คอตัวงามงามจะซื้อมาจากตลาด กางออกดีบ่บุ
อืมตำผมแหลกแล้ว ไป
เอาตามเลยตามไปเลย
มาใส่ก่อน
ชูรสผงนัวพอแล้ว
เอาตะผงนัวใส่ก่อนเนาะ
แมนแล้วเขาก็หยอดน้ำปลาร้า
เพราะว่าน้ำปลาร้ามันเค็มเนาะครับ
แมนน้ำปลาร้าเรานัวอยู่แล้ว ไม่ได้ใส่อย่างไรแล้ว
อ่ะ ใส่หลายไปเลยครับผงนัวครับ น้ำปลาร้าเดี๋ยวมาใส่
ละเอียดละตีเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็ดแล้วมาแล้ว
ขออีกนิดนึงนะ ผู้แกะปลาแกะทันจ้ะ เอาตาม โอเค เอา ปลาร้าลงไปจ้า
เอาเทเลย สามช้อนพอแล้วมั้ง
สามสอดเหรอเดี๋ยวเทสิเลยเอา
พอพอพอ
อืมค้นนะ ใส่อีก
น้ำปลาร้าใส่อีก สามช้อนไหม
โอเค
พอ
แล้วก็ชิมมันก่อนหอมหั่นไว้แล้วจ้ะ ชิมดูสิ
น้ำปลามาใส่บ่
ชิมมันก่อน
โอ้เค็มนะครับผม น้ำปลาร้ามันเค็มหรอครับ
แมนอันนี้ปลาร้าไอ้นี่เขาเด้นี่ปลาร้ามาจากบ้าน
ฮะ เอาหอมใส่นี่
หอมหั่นไว้แล้วใส่ไปเลย
ใส่เลยครับผม
นี่
เอ้าคือป่นง่ายแต่
<laughs> แต่แซ่บแต่แซ่บจ้ะปลาคอมือนี้ตัวงามงามนั่นถ้วย
ใส่จานน่ะจานมาใส่ อ่ะจานนี้
อ้าวใส่จานนี้ใช่ไหมโอเค
เร็วๆครับผม
พักกิน
เมื่อ
กับจ้ะบะเขือคืน <laughs> ก้อยบะเขือจ้ะ
คือป่นง่ายแต่ป่นปลาไหม
ป่นง่ายอยู่แต่ว่าแซ่บบ่อีกเรื่องหนึ่งจ้ะ
เพราะว่าน้ำปลาร้ามันนัวแล้วครับผม ไม่ได้ปรุงยังครับ
เทลงมาเลย
ไอ้บริปุ่นโดนเลย
สิแซ่บบ่
หัดเห็ดครับผม จะได้เป็นพ่อครัวครับ เดี๋ยวได้ไปอยู่บ้านนะครับผม เห็นงั้นจะสองปีกันครับ อยู่บ้านสวนครับผม
โอ้ย
เห็นเขากินอยู่บ้านนะครับ
จ้ะป่นปลาคอ
นี่ครับ พูดกินกับลวกผักแซ่บเนาะ
แต่แซ่บแต่แซ่บจ้ะ
มาครับผมกินของกันครับ สวัสดีครับมาผมนี่ครับป่นปลาค่อน้อยอะไรแล้วครับผมนี่ครับกินครับลวกผัก มีเอ มีหมกหมอปลาคอนะผมนี่ครับส่วนหนึ่งก็เอาไว้หมกหมอครับผม มันหวานนะครับ
ปลาคอน้อยสองตัวจ้ะหมกหมอ
เทลงเลยครับผม
ตัวหนึ่งปน
อืม อ่ะ กินเลยไปเนี่ย นี่ซอนได้บ่
ข้าวเหนียวบุละกองด้วยกันจ้ะ
ข้าวเหนียวบุระก้อนครับผม <laughs> กินกันไม่ได้ครับมาเคี่ยกันครับ นี่ครับป่นปลาคอกินครับอย่างเงี้ยก็ บะเคี้ยบ่
แมนก้อยบักเขือคืนจ้ะ
ก็บะเคี้ย
แมนอ้าวเห็นไหมจ้ะ มื้อนี้เมนู สุดยอดเลย
เมนูอีสานบ้านเฮาเหรอครับ กินแนวที่แล้วก็แซ่บครับ
แซ่บจ้ะมื้อนี้
อืม
ซื้อปลาคอมาสี่ตัวน้อยๆเฮ็ดได้ สองเมนูเลยจ้ะ มีหอย หมักสมบอด้วยจ้ะ เนี่ยหาหน่วยใหญ่ๆก่อน
นี่ยังไง
ปลาป่นว่าหั่นเด้
ใส่ไปใส่ใส่มันนะ
จับบ่ไหม
ปลากระหน่อยมันมีใส่
ปลาตัวหน่อย ป่นปลาพอดีพอดีมา
แซ่บบ่
จ้ะ
ตีเมื่อยเนาะ
ลวกผักจ้ะกินหลายๆเด้อลวกผัก
คิดฮอดบ้านเขาเนาะครับผมหนาเกี้ยวเขาครับ
กินเมนูที่กินฮอดบ้านจ้ะ
ปลาขอนครับผม
อืม ใส่ลูกโดดน้ำเด้
หืม
มันใส่พริกน้ำ ใส่พริกดิบน้ำจ้ะ จ้ะ แค่หมดน่ะ เอา ลืมกินมะเขือขึ้น
อืม แซ่บเลยเหรอ
เดี๋ยวขึ้นนี่ต้องกินกับป่นจ้ะแซ่บขนาด
อืม
มื้อนี้ก็เจี๊ยบแบบลวกเลย
ไอ้มักดิบๆ
กินกับป่นเนาะมันก็เลยลวก
ได้สุกก็ดีกันน่ะ
อืม
ขาพยาธิ
เจ้าแบบแถวขึ้นจ้ะ
มายังมักน้ำบ่
นะจ้ะ
อืมมาครับ
อื้อหน่อยก็มี เมนูป่นเมนูแก้วต้องผักหลายๆ โอ้มันนี่แนวกินแซ่บจ้ะ